มื้อนี้พาพี่น้องมารีวิวอัปเดตล่าสุดนะครับ สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติหกรอบ พระชนมพรรษา หรือว่าหลายคนเพิ่นเอิ้นว่า สวนสาธารณะสะพานแขวนพี่น้อง เพราะว่าสวนนี้สิอยู่ใต้สะพานแขวน มองจากด้านนอกพี่น้อง ผมนึกว่าสิน้อยๆบ่คิดว่าสิอันสวยงามและกะใหญ่ขนาดนี้ครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาอัปเดตและกะรีวิวให้เบิ่งครับ ก็ขอสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับมื้อนี้ผมพาพี่น้องมา สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติหกรอบพระชนมพรรษา หรือที่หลายๆคนสิเอิ้นว่า สวนสาธารณะใต้สะพานแขวนพี่น้อง นี่ครับครั้งแรกผมก็นึกว่าทางในสิเป็นสวนน้อยๆพี่น้องเอ้ยเข้ามาแล้วกว้างขวางและกะ สวยงามมากครับ มีคนมาออกกำลังกายหลายอยู่ได้พี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ผมมามันสิเป็นช่วงแบบเที่ยงๆครับยามมื้อเช้ากับช่วงเย็นๆสิหลายครับ คนมาแล่นมาออกกำลังกาย แล้วสวนสาธารณะนี่สิอยู่ใกล้ค่ายมวย พี เค ค่ายมวยชื่อดังครับ นักมวยก็สิมาแล่นอยู่นี่หลายครับพี่น้องยามมื้อเช้าค่ายมวย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนั่นแหละครับ นี่ครับก็เป็นกฎข้อห้าม ระเบียบการใช้สวนสาธารณะครับ ก็เหมือนสวนสาธารณะทั่วๆไปนั่นแหละครับ พี่น้องก็ต้องมีกฎมีระเบียบ เดี๋ยวสิพาเบิ่งว่าสวยงามขนาดใดครับสำหรับพี่น้องที่บ่เคยมา สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติหกรอบ หรือที่คนส่วนมากเอิ่นว่าสวนสาธารณะใต้สะพานแขวนก็เป็นสวนที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา มีวิวสะพานพระรามเก้าสวยงามพี่น้อง หรือว่าสะพานแขวนนั่นล่ะ แล้วฝั่งตรงข้ามก็เป็นตึกกสิกรสำนักงานใหญ่ยามมื้อแลงยามเย็นก็สิมีวิวพระอาทิตย์ตกดินริมน้ำสวยงามมากครับพี่น้อง อยากแนะนำให้มาช่วงยามมื้อแลงหรือว่าแต่เช้าบรรยากาศที่ดีมาก นอกจากสิมาชมวิวแล้ว ยังเป็นสถานที่ออกกำลังกาย ทั้งวิ่งและก็เดิน โดยหนึ่งรอบก็ประมาณแปดร้อยสี่สิบเมตรเด้อพี่น้องสำหรับผู้ใดมักออกกำลังกายอยากมาเปลี่ยนบรรยากาศก็ลองมาเบิ่งลมพัดเย็นสบายพี่น้อง ที่จอดรถก็มีสะดวกเด้ เบิ่งความสวยงามเบิ่งต้นไม้ต้นไหลพี่น้องเอ้ย สำหรับห้องน้ำก็มีบริการหลายจุดสะดวกครับ และก็มีมุมฟิตเนสให้ออกกำลังกายพี่น้อง นี่พี่น้องมีฟิตเนสให้ออกกำลังกายนำเด้ ผมก็เคยนั่งรถเมล์ผ่านดูเด้พี่น้องบ่คิดว่าด้านในมันสิสวยและก็ กว้างขนาดนี้ครับ นึกว่าสิเป็นสวนสาธารณะน้อยๆครับพี่น้อง เบิ่งที่ละพี่น้องนี่อุ้ยบรรยากาศดีครับ ติดแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ก็อยากชวนทุกคนมาออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อนหย่อนใจ กันที่สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติหกรอบพระชนมพรรษา หรือที่เอิ่นกันว่าสวนใต้สะพานแขวน ซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนพระรามสามด้วยพี่น้องแขวงบางโคเขตบางข้อแหลม กับเป็นสวนที่มีวิวสวยมาก พอติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา และก็สะพานพระรามเก้า สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติหกรอบ มีต้นไม้ใหญ่หนาแน่นแต่ก็บ่ถึงกับทึบ เฮ็ดให้บรรยากาศสบายพี่น้อง ร่มรื่นดี พื้นที่สิว่าน้อยก็บ่เชิงหรือว่าใหญ่ก็บ่ได้ใหญ่เกินไป นี่พี่น้องมีหม่องให้เด็กน้อยเล่นนำเด้ โอ้ยบรรยากาศช่วงเช้าตอนบ่เกินแปดโมงก็มีอากาศเย็นสบาย มาออกกำลังกายกันได้ครับ ก็มีวิวติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา ก็เฮ็ดให้ลมพัด เย็นสบายครับ นอกจากนี้เด้อพี่น้องภายในสวนก็มีโต๊ะมีเก้าอี้สำหรับนั่งพักผ่อน ทั่วทั้งสวน ก็แนะนำให้ลองมา ออกกำลังกายหรือว่ามานั่ง ชิลๆได้ครับพี่น้อง ดอกอันแค่หน้าหรือว่าดอกแค่อ่าวบ้านเฮาก็หลายหลายอยู่นี่พี่น้อง ยามมื้อเช้าผมเคยมาเก็บอยู่ ถ้าเป็นหน้า ดอกแค่อ่าว เป็นดอกครับ หลายคักพี่น้อง นี่ใจกลางสวนเขาเจ้าก็สิเฮ็ดเป็นอัน เป็นสวนพี่น้องเห็นบ่มีฮอดบักฮุงมีผัก เฮ็ดเป็นสวนครัวอยู่ในนี่เลย นี่ มีต้นดอกกระเจี๊ยบ พุ่นบักฮุงเขาเจ้าดกดกเด้ นี่พี่น้อง บรรยากาศดีแล้วก็สะอาดสะอ้านครับ สำหรับสวนสาธารณะ สะพานแขวน นี่พี่น้องมีเก้าอี้เฮานั่งพักผ่อนหย่อนใจ ยามมื้อแลงกับยามมื้อเช้าคนสิหลายพี่น้องหรือว่าวันเสาร์อาทิตย์นี่คนหลายครับ สำหรับสวนสาธารณะแห่งนี้เด้อพี่น้องเกิดขึ้นจากความร่วมมือระหว่าง กระทรวงมหาดไทยกับการทางพิเศษแห่งประเทศไทยและกะกรุงเทพมหานคร เพิ่นสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า ในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ครบหกรอบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสองพี่น้อง โดยการทางพิเศษแห่งประเทศไทย มอบที่ดินและส่วนประกอบอื่น ในบริเวณเชิงสะพานพระรามเก้า หรือเขาเอ่นว่าสะพานแขวนนั่นแหละพี่น้อง ฝั่งพระนคร และกะฝั่งธนบุรีนำเด้พี่น้องรวมห้าสิบสองไร่ให้แก่กรุงเทพมหานคร เพื่อจัดสร้างสวนสาธารณะ โดยได้รับการสนับสนุนจาก กระทรวงมหาดไทย และกะหน่วยงานภาครัฐและกะเอกชน ซึ่งสวนสาธารณะแห่งนี้กะสร้างเสร็จพร้อมเปิดบริการเมื่อวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสามเลยพี่น้อง ได้รับพระราชทานนามชื่อว่า สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติหกรอบพระชนมพรรษา หรือที่เขาเอิ้นกันกะ สวนสะพานแขวนล่ะพี่น้อง สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติก็ได้รับการออกแบบอย่างน่าสนใจสอดคล้องกับสภาพพื้นที่ ซึ่งก็มีเอกลักษณ์เฉพาะโต ริมแม่น้ำเจ้าพระยา โดยการนำ ปรากฏการณ์ธรรมชาติเข้ามาเป็นองค์ประกอบของสวนได้พี่น้องได้อย่างลงโต ภาพรวมของสวนแบ่งออกเป็นสองส่วนโดยมีแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นแนวกั้นกลางตามธรรมศาสตร์ กะซอยเพิ่มทิวทัศน์ที่งดงาม จึงกลายเป็นจุดชมวิวธรรมชาติของแม่น้ำเจ้าพระยา ที่มีเสน่ห์ ในแบบโลกตะวันออกครับพี่น้อง ซึ่งพื้นที่บางส่วนความเจริญทางวัตถุ ยังเอื้อมบ่ถึงเด้อพี่น้อง บริเวณริม ของสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ จัดไว้เพื่อการพักผ่อน ในบรรยากาศธรรมศาสตร์ที่ผ่อนคลาย สงบนิ่ง ท่ามกลางความร่มรื่นงดงามของพันธุ์ไม้เขียวชอุ่ม และกะสายลมพัดพากลิ่นไอธรรมชาติที่สดชื่น สร้างความรู้สึกในการกลับเข้าสู่ธรรมชาติ ที่เป็นความต้องการอย่างแท้จริงของชีวิตคนเมืองปัจจุบันพี่น้อง สำหรับไผที่เมื่อยจากการจากงาน อยู่บ่ไกลจากสวนสาธารณะแห่งนี้เด้อพี่น้อง มีโอกาสกะ มาพักผ่อนหย่อนใจออกกำลังกายได้ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ ที่เข้ามารับชม สำหรับไผที่อยู่บ่ไกลจากสวนสาธารณะสะพานแขวนเด้อครับ ใต้สะพานแขวนพี่น้อง ก็ลองแวะเข้ามาออกกำลังกายมาพักผ่อนหย่อนใจได้ครับ สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้ล่ะครับ กะสิเก็บภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้รับชม ขอบคุณหลายๆครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมนำเด้อ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ